เที่ยวญี่ปุ่นคลิปละเมืองวันนี้ไป Yamagata ไปนั่งรถไฟออนเซ็น แล้วก็ไปไหว้พระที่วัด Yamadera ไปกันเลยครับ ไปเริ่มต้นกันที่สถานี Yamagata เลยนะครับ
ตอนนี้ Shinkansen Toreiyu Tsubasa กำลังวิ่งเข้าสู่ชานชาลาสถานี Yamagata นะครับ
Shinkansen ขบวนนี้เริ่มต้นวิ่งจากเมือง Fukushima นะครับ ผ่าน Yamagata แล้วก็ไปสิ้นสุดที่สถานี Shinjo ครับ พวกเรามาดักขึ้นที่สถานี Yamagata นะครับ แล้วก็จะนั่งไป Shinjo ขึ้นมาดูข้างบนกันเลยครับ Shinkansen ขบวนนี้นะครับ เป็นของ JR East หรือ East Japan Railway Company ที่ผมเรียกว่ารถไฟออนเซ็นนั้นก็เพราะว่าเขาได้นำบ่อออนเซ็นนะครับ ขึ้นมาไว้บนรถไฟจริงๆ ชื่อขบวนทอเรยุก็มาจากคำว่าทอเรซึ่งก็คือรถไฟนะครับ รวมกับคำว่ายุ คือน้ำพุร้อนนะครับ เมื่อรวมกันจึงมีความหมายว่ารถไฟน้ำพุร้อนนั่นเองครับ แล้วก็ที่นั่งนะครับเป็นที่นั่งไม้นะครับ ปูด้วยเสื่อตาตามินะครับ มีโต๊ะตรงกลาง เหมือนรถไฟสมัยก่อนนะครับ มาทีนี้เราไปดูส่วนที่เป็นออนเซ็นกันนะครับ ก็จะอยู่ที่หัวขบวนนะครับ ถ้าถ้าวิ่งไปทาง Shinjo นี่จะอยู่หัวขบวน ตรงนี้เป็นห้องพักผ่อนนะครับ หลังแช่ออนเซ็นออกมาแล้วมีอาหารเครื่องดื่มจำหน่ายด้วย นี่ครับส่วนที่เป็นออนเซ็นซึ่งก็คือออนเซ็นแช่เท้าหรือ foot spa ให้เราได้นั่งแช่คลายเมื่อยพร้อมชมวิวทิวทัศน์ระหว่างทางไปด้วย การใช้บริการออนเซ็นแช่เท้านี่นะครับ จะต้องจองเวลามาก่อนนะครับ ตอนเราไปทำการสำรองที่นั่งนะครับ ที่ห้องจำหน่ายตั๋ว ถึงแล้วครับสถานี Shinjo อำเภอเล็กๆในจังหวัด Yamagata ครับ เป็นสถานีปลายทางของ Yamagata Shinkansen นะครับ ที่วิ่งมาจากกรุงโตเกียวนั่นเลยทีเดียว แต่ก็มีรถไฟ เจ อาร์ สายอื่นนะครับ ให้ต่อไปยังที่อื่นได้ด้วยนะครับ ผมมาที่นี่ก็ตั้งใจนั่งรถไฟออนเซ็นมาที่นี่อย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้วางแผนไปที่อื่นต่อ นี่ครับเชอรี่นะครับ ผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัด Yamagata เลยนะครับ ในสถานีนะครับก็มีร้านขายของฝากแล้วก็ผลิตภัณฑ์พื้นเมือง มี Tourist Information สำหรับผู้ที่ต้องการวางแผนเที่ยวที่อื่นต่อ แล้วก็ใกล้ๆสถานีนะครับมี Magome Experience Hall นะครับคล้ายๆศูนย์วัฒนธรรมของจังหวัดนะครับ ให้เราได้ไปแวะชม ซึ่งตรงนี้นะครับมีพิพิธภัณฑ์มังงะนะครับ Shinjo Mogami Manga Museum นะครับ อยู่ภายในฮอลล์แห่งนี้ด้วยนะครับ จัดนิทรรศการเกี่ยวกับการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ ให้เราได้ชมนะครับ เข้าชมฟรีด้วยนะครับ ท่านใดที่เป็นสาวกการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ อาจจะเคยเห็นหนังสือการ์ตูนเหล่านี้บ้างนะครับส่วนผมรู้จักอยู่เรื่องเดียวนี่แหละครับ โคนัน ก็เดินเล่นเดินชมอของฝากของที่ระลึกอยู่ภายในฮอนี่แหละครับ รอขึ้นรถไฟกลับไป Yamagata นี่ครับด้านหน้าสถานี Shinjo ฝั่งตัวเมือง Shinjo ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ นี่ครับรถไฟซึบาสะ Yamagata Shinkansen นะครับขบวนนี้วิ่งยาวไปถึงโตเกียวเลยนะครับ ส่วนผมลงที่สถานี Yamagata ครับ แล้วก็ออกทางออก West Exit นะครับ ไปตึกคาโจเซ็นทรัล ตึกนี้มี Tourist Information แล้วก็ศูนย์วัฒนธรรมของเมืองนะครับ ชั้นสองมีพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้แวะชม แต่ผมขึ้นไปที่ชั้น ยี่สิบสี่ ครับ ตรงนี้เขาเปิดเป็นจุดชมวิวให้เราได้ชมวิวเหนือตัวเมือง Yamagata ได้แบบฟรีๆเลยนะครับ เห็นตัวเมือง Yamagata ได้แทบทุกด้านอย่างตระการตาเลยทีเดียว ตรงพื้นที่สีเขียวๆตรงนี้คือคาโจพาร์คนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นที่ตั้งปราสาทคาโจ เป็นจุดชมซากุระและใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงามของเมืองนะครับ อีกแห่งหนึ่งลงจากตึกแล้วก็กลับไปสถานีแล้วก็ออกทางฝั่ง East Exit นะครับ ไปชมตัวเมือง Yamagata กันนะครับ ซึ่งก็ดูๆแล้วก็ไม่ค่อยมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอะไรมากนักนะครับ อย่างตรงนี้นะครับก็เป็นศาลเจ้าที่ผมเดินไปเจอนะครับ ก็แวะถ่ายรูปแวะสักการะขอพรกันสักหน่อย บรรยากาศในเมืองนะครับก็ดูเงียบๆเป็นนิดนึง ถ้าอย่างนั้นเราไปเที่ยววัด Yamadera กันดีกว่าครับ นั่ง เจ อาร์ เซนซานไลน์ไปนะครับจากสถานี Yamagata นะครับลงที่สถานี Yamadera ยี่สิบนาทีครับ วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดดังของภูมิภาค Tohoku เลยนะครับ ถ้ามาจาก Sendai ก็นั่งรถไฟสายเดียวกันนี่แหละครับมาชั่วโมงหนึ่ง จุดที่เราจะไปก็อยู่นั่นนะครับอยู่บนยอดเขาโน่นเลยนะครับ ต้องขึ้นบันไดไปนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขั้น ระหว่างทางนะครับก็มีศาลาอาคารต่างๆให้แวะชมไปตลอดทางนะครับแวะชมไปได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ จากบนสุดนะครับเมื่อมองลงมาจะเห็นทิวทัศน์เบื้องล่างของหมู่บ้าน Yamadera พร้อมวิวทิวทัศน์ที่งดงามนะครับโดยเฉพาะฤดูใบไม้เปลี่ยนสี เที่ยวญี่ปุ่นคลิปละเมืองตอนนี้ลากันเท่านี้นะครับ พบกันใหม่เมืองต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ